มองมองมอง มีมุมให้มองตั้งเยอะไป มองมุมใหม่ ที่มันสดใสยิ่งกว่า โลกใบ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชม อยากรู้ไหมคะว่าในปีที่ผ่านมาเราใช้ไฟฟ้ากันมากขนาดไหนคะ
ในปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นถึง 8.9% เพราะมีการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรมสูงถึง 45% ซึ่งเป็นผลมาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ประกอบกับสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น ส่งผลให้มีการใช้ไฟฟ้าสูงสุดถึง 7 ครั้ง และมีการคาดการณ์ว่าในปี 2557 ถ้าการใช้ไฟฟ้ายังคงอยู่ที่ 8% จะมีปริมาณไฟฟ้าสำรองเหลือไม่ถึง 15%
จำเป็นอย่างเร่งด่วนนะคะ ที่จะต้องจัดหาพลังงานให้เพียงพอต่อความต้องการ ที่สำคัญพวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันประหยัดไฟกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย